ขบวน FVC เหลือ3คนจาก13คนนะครับจับได้1แล้วก็อยู่ในข่ายที่ออกหมายจับอีก3
ค่ะ
9 คนนั้น
ค่ะ
รอดด้วยวิธีไหน ไม่อยากไปวิพากษ์วิจารณ์หรอกครับ
ค่ะ
แล้ว3คนที่ออกหมายจับเนี่ย ขอให้ตำรวจออกประกาศเลยนะครับ ใครรู้เบาะแสจะได้แจ้งท่านจะไปจับก่อนคดีหมดอายุความครับ
ค่ะ
นะอาชญากรรมในตลาดหุ้นมันก็ลอยนวลแล้วลอยนวลไปเยอะนะครับผมว่าเป็นพันเป็นหมื่นคนแล้ว
ค่ะ
นะเอาครับ
ก็เนี่ยค่ะระหว่างที่คุณสุนันท์ก็พยายามดูหลายๆสื่อนะคะว่ามีการเปิดชื่อ4คนออกมาหรือไม่นะคะก็ไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อมาแต่ว่าก็คือน่าจะอยู่ใน13รายชื่อที่ทางกลต.
ครับ เหรอ
ร้องทุกข์กล่าวโทษนะคะ
เราก็นึกไม่ออกนะว่าใคร
ค่ะ
นะคนไหนนะที่เป็นอินฟู ชื่อดัง
ค่ะ
นะแล้วก็เป็นนักธุรกิจด้วย
ที่ตำรวจระบุเลยว่าเป็นหัวโจกด้วยนะคะในการชักชวน
เป็นหัวโจกด้วยครับเนี่ยแหละตำรวจช่วยกรุณานะครับ
ค่ะ
ออกประกาศจับมาเลยฮะ เดี๋ยวผมจะช่วยอีกแรง
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ให้ใครเจอที่ไหนแจ้งเบาะแสไม่ต้องมีรางวัลแล้วครับ
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่ก่อการทำเข็นไว้กับประชาชนผู้ลงทุน มากพอที่คนอยากแจ้งเบาะแสอยู่แล้ว
ค่ะแล้วก็นายอนุพลนะคะที่ถูกจับเนี่ยนะคะก็ถ้าตามที่สื่อรายงานเนี่ยก็อยู่ เป็นผู้จัดการกองทุนส่วนบุคคลที่บริหารโดยบริษัทหลักทรัพย์ AEC ที่ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทหลักทรัพย์ Beyond นะคะ
อ๋อเอเชียเวลเก่านี่ ใช่ไหม
บริษัทหลักทรัพย์ AEC จำกัดมหาชนปัจจุบันเปลี่ยนเป็น Beyond แล้ว
ไม่ใช่ใช่ AEC อ๋อ AEC อ๋อไม่น่าถึงเกี่ยวข้องกับนายอะไรนะมิลินทจินดานี่ก็โดนหลายคดีนะ
ค่ะ
มิลินทจินดาในนายอะไรเป็นเจ้าของ
ประพลคุณประพล
นายประพลเนี่ย มีคนเชื่อมีคนมาชม ประพลมิลินทจินดาให้ผมฟังนะ เขาเก่งนะผมก็ไม่อยากไปค้านเขานะ
ค่ะ
แต่เขาเป็นถูกคดีปั่นหุ้นหลายคดีเหมือนกันนะครับ
เนี่ยค่ะ
ตอนนี้ยังเงียบไปแต่ก่อนนี้ได้ออกรายการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน การลงทุนเรื่องการเงินด้วยนะ คนแล้วก็ <laughs> น่าจะคนที่เชิญไปนี้มัน ไม่ได้รู้ประวัติอะไรเขาเลยคือคนที่มีตำหนิเนี่ยถูกกล่าวโทษปั่นหุ้นบางคดีก็ถูกปรับถูกอะไรเนี่ยนะครับ มันคือกกต.เขาไม่กลั่นแกล้งใครหรอก ไม่มีหลักฐานที่เข้าข่ายที่จะกล่าวโทษเลยเขาไม่ทำครับ อ่ะเรามา
ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าแล้วกันนะคะเพราะว่าทางตำรวจก็บอกว่าพยายามเร่งขยายผลเพื่อที่จะติดตามจับกุมอีก3คนที่เหลือให้ได้นะคะ
เดี๋ยวนะ ครับ